รวมสถิติยอดแย่หลังเกมแมนเชสเตอร์ ซิตี้ เปิดบ้านแพ้ ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ ศูนย์ต่อสี่ ในศึกพรีเมียร์ลีก ผลงานของแมนเชสเตอร์ ซิตี้เกมนี้ถือเป็นสถิติการพ่ายแพ้ยาวนานที่สุดในอาชีพผู้จัดการทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา และแย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันหก ในยุคการคุมทีมของ สจ๊วต เพียร์ซ แมตช์นี้เป็นครั้งแรกที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้แพ้ สาม เกมติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีก ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือชาวสเปนิช เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่เคยพ่ายแพ้ในเกมลีกที่เอติฮัดสเตเดียมด้วยประตูถึง สี่ ลูกมาก่อน ตลอดอาชีพผู้จัดการทีมของเขา เกมนี้เป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดร่วมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฐานะกุนซือ โดยก่อนหน้านี้เคยแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน สี่ต่อศูนย์ ในปี สองพันสิบเจ็ด แพ้บาร์เซโลนาในศึกแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบหก และแพ้บาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบสี่ แมนเชสเตอร์ ซิตี้เป็นแชมป์ลีกสูงสุดทีมแรกที่พ่ายแพ้ ห้า นัดติดต่อกันในทุกรายการ นับตั้งแต่เชลซีทำไว้เมื่อเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นี่คือความพ่ายแพ้ในเอติฮัดสเตเดียมที่เลวร้ายที่สุดของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ในพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่แพ้อาร์เซนอล ห้าต่อหนึ่ง เมื่อปี สองพันสาม นี่เป็นครั้งแรกที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้ตามหลัง สองต่อศูนย์ เกมเหย้าในศึกพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี สองพันสิบ ที่พบกับเอเวอร์ตัน เป๊ป กวาร์ดิโอลาแพ้ให้กับสเปอร์บ่อยกว่าคู่แข่งอื่นๆทั้งหมด โดยแพ้ไป เก้า ครั้ง แมนเชสเตอร์ ซิตี้มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบสาม ครั้งในเกมนี้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ถือเป็นการสร้างโอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่พวกเขายิงไม่ได้ นับตั้งแต่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด